ช่วง หย่อนกายสบายชิม
เป็นไงบ้างล่ะจากที่เราไปดูเรื่องการทำโคมลอยดีนะ
อ่าไปถึงต้นตำรับการทำเลยตั้งแต่ต้นจนจบ
ดีมาก
แต่ว่า
เมื่อถึง นะถึงเวลาที่จะต้องกินแล้วหิวแล้วใช่ไหม
หิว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 อืม
เมื่อตอนที่เราไปเที่ยวกระบี่มาเนี่ยทางใต้มันเนี่ยแบบ มีเราก็รับรองคนบางคนไว้แต่คนบางคนเขาบอกว่าถ้ามาทางเหนือเนี่ย
อืม
เขาจะบอกว่าแนะนำร้านอร่อยให้เรา เป็นยังไงครับจ๊ะ
<laughs> ได้เลยค่ะอ่าวันนี้นะคะปามาที่ร้านเชียงใหม่นะคะชื่อร้าน
เดี๋ยวก่อน ใครเนี่ยใคร
อ๋อ <laughs> จินตนาค่ะจำได้ก็เจ้า
อื
วันนี้ปามาร้าน
ม
KruaSangKham นะคะที่จังหวัดเชียงใหม่ร้านนี้มีอาหารขึ้นชื่อหลายอย่างค่ะกับข้าวล้ำลำเจ้าถ้าอย่างใดวันนี้เดี๋ยวขอเชิญมาจิมนะเจ้าแล้วก็รู้จักกับเจ้าของร้านค่ะ
ครับสวัสดีครับจรัญศรีสุภลัยครับKruaSangKhamครับผม
อืม
พี่จรัญครับแล้วอาหารที่เนี่ยถ้าเกิดลูกค้ามันทานที่เนี่ยอะไรที่เป็นอาหารที่พี่แนะนำนะครับแนะนำให้นิดนึงครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
อ๋อครับผม
นั่งตรงนั้นเลย
มี
ทีละอย่างเลยค่ะ
ลาบ ปลาเพี้ยนะครับขายดีที่สุดครับอันดับหนึ่งครับ
อ๋อ
พี่ครับขอถามความรู้ได้เลยไอปลาเพี้ยนี่มันคือปลาอะไรครับ
ทำไมเรียกปลาเพียเออ
อ๋อถ้าภาษากลางนี่ปลากาครับ
ปลากา
ปากกา
ครับผม
อยู่กรุงเทพอยู่ไม่เคยได้ยินเลย <laughs> กินอย่างเดียว
ถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็นปลาจาระเม็ดน้ำจืดป่ะ
ไม่ไม่ไม่จะเป็นปลาเกล็ด เป็นปลาเกล็ดสีดำๆครับ
อ่าฮะ
อืมไม่รู้ล่ะ
เห็ดสีดำเลยเรียกว่าปากา
ไม่รู้แต่ถ้าถ้าดูหน้าตาแล้วน่าอร่อยมากเลย
อ่า แล้วต่อมาล่ะคะคืออะไรคะ
อันนี้ เชียงดาผัดไข่ครับ
อ่า
เชียงดาวผัดไข่
ผักเชียงดา
ครับ
อ๋อเป็นผักเชียงดาว
เจ้า เชียงดาเชียง
เชียงดา
เชียงดา
ดา
เชียงดา
ครับผม
เป็นผักพื้นบ้านค่ะ
คือคือก็ต้องเข้าใจนิดนึงครับทุกผู้ชมครับคืออายุมากเลยฮะหูไม่ค่อยดีครับ
อืมตอนแรกดูหน้าตาเหมือนคะน้า แต่ไม่ใช่
อืมแปลกดีเนาะ
อ๋อผัดไข่
ครับผม
โอเค
แล้ว
ต้องลองชิมดู
แล้วตัวเนี้ยคะ
นี่คั่วถั่วแปบครับ
คั่วถั่วแปบ
ครับผม
เออถั่วแปบบ้านเรามันเป็นขนมไม่ใช่หรอ
คุยไป
<laughs> แล้วเป็นถั่วแบบไหนอะคะพี่
อ่าถั่วฝักไอ้มันจะออกตามฤดูกาลครับช่วงนี้จะเป็นฤดูกาลมันจะเป็นฟักฟักสีแป๊บๆสีขาวๆนะครับ
อืม
คน เมืองชอบเอามายำมาคั่วมาแกงครับ
อ๋อเอานี่นี่เห็นเป็นเหมือนเป็นเม็ดถั่ว
ครับผม
ใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
อืม
อันนี้ใส่ใส่เหมือนกากหมูด้วยใช่ไหม
ครับผม
อืมแปลกดีค่ะแปลกดี
อืม
แคบหมู
ครับหมูเนาะ
อืม
ตัวนี้ครับ
แล้วตัวนี้ล่ะคะ
อันนี้ถ้าคนเมืองฮ้องจะฮ้องว่าอบปลาดุกครับแต่ถ้าภาษากลางว่าชูชีปลาดุก
อืม
อันนี้น้ำปิงครับ
อ๋อ
อ๋อมาจากแม่น้ำปิงนี่เลย
ครับผม
อืมค่ะ
ตกมาสดๆเลย
อ๋อ แล้วตัวนี้คือ
อันนี้แกงผักหวานครับใส่ปลาย่างครับ
อืมมัน
แปลกดีนะไม่รู้เคยได้ชิมอย่างนี้เนาะพูดถึงว่า
เออใช่ แล้วแล้วแล้วเวลาทานทานยังไงคะมีเครื่องเคียงเห็นมีจัดผักมาแล้วก็อันนี้อะไรคะพี่
อ๋อ อันนี้เป็นของดองครับ อันนี้คนเมืองฮ้องบักแควนครับตัวนี้อันนี้คนเมืองฮ้องบลิดไม้ภาษากลางฮ้องลิ้นฟ้าครับ
อ๋อ ชิมสิ
ขมขม
กินแล้วลิ้นเป็นสีฟ้าเลยก็เจ้า
จริงเหรอจริงเปล่า ไหนอะแลบลิ้นนี่
แลบลิ้นแลบลิ้น สงสัยกินปลากามาก่อนพี่ลิ้นดำเชียว
ไม่แต่ผมรู้จักผักนี้อย่างนึงอันเนี้ย เขาเรียกว่าผัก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 
อะไร
ผักไผ่
ผักแพรว
ผักแพ้วทางใต้ป่ะ
บ้านเฮาฮ้องผักไผ่
คนเมืองฮ้องผักไผ่ครับ
ผักไผ่
ผักไผ่อุ้ยอย่ารู้ดีกว่ากู
อันเนี้ยกินกับเอ่อพวก
ลาบ
เอ่อลาบหรือว่าพวก
อืม
แหนมเนือง
อืมใช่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 อร่อยอ่ะ
อร่อยเด็ด อืม
ทีนี้ ก่อนที่เราจะชิมเป็นเรื่องเป็นราวไม่ใช่กินเป็นเรื่องเป็นราว เราต้องถามพี่จรัญก่อนว่า
อืม
มายังไง
อืมถ้าจะมาที่ร้านเนี่ยครับผม
แบบได้กินแบบพื้นเมืองจริงๆแบบนี้ค่ะ
อ๋อครับผม
เข้าถนนสายหลักของเชียงใหม่คือถนนอะไรคะแล้วก็เพื่อที่จะมาที่ร้านค่ะ
อ๋อถนนสายปาตันบ้านต่อครับที่จะเข้ามาที่ร้านครับมาลอดที่สะพาน
ข้าวเป็นน้ำปิง
ซุปเปอร์ไฮเวย์นะคะ
อ่าซุปเปอร์ไฮเวย์ครับ
ข้ามแม่น้ำปิงมาแล้วก็ยูเทิร์นลอดใต้สะพาน
แล้วก็เข้า ครับเข้าที่ปาตันครับ
ค่ะ
เจ้า
เข้าที่ปาตัน
บ้านเมืองลังนะคะ
อืม อ๋อที่ว่าผ่านวัด วัดเมืองลางตรงเข้ามา
วัดเมืองลังค่ะวัดเมืองลังอยู่ซ้ายมือตรงเข้ามาอีกประมาณห้าร้อยเมตร
ค่ะ ห้าร้อยเมตรตกลงใครเป็นเจ้าของร้านเนี่ย
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวพี่เขาให้หุ้นส่วนเป็นเจ้าของร้านไป
<laughs> เปิดกี่โมงคะ
จบข้าง
สิบโมงครับถึงสี่ทุ่มครับ
ถึงสี่ทุ่ม
ครับผม
ริมแม่น้ำปิง
ครับ
บรรยากาศดีมากๆเลย
น้ำบรรยากาศดีมาก อืม
เอ่อติดต่อถ้าเกิดต้องโทรเข้ามาจองยังไงไหมคะ
เบอร์อะไรครับผม
ครับ เบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่งหกสามสามเจ็ดสามห้าครับ
อ๋อเผื่อว่าหาทางเข้าไม่เจอหรือจะสั่งอาหารไว้ล่วงหน้า
ครับผม
ใช่ไหมคะ แบบพื้นเมืองจริงๆเลยค่ะท่านผู้ชมต้องขอบคุณน้องจินและก็พี่จรัญนะคะ
ครับผม
ที่แนะนำอาหารพื้นเมืองแต๊ๆล้ำๆ
เจ้าพื้นเมืองแต้มาที่นี่ได้กินของสดๆใหม่ๆ
ค่ะ ถ้างั้นต้องขอ
ราคาแบบแปล
ขอบคุณพี่จรัญ
ขอบคุณ
คร
ค่ะ
มาก
แล้
ั
ครับ
วก็ขอบคุณน้องจิน
บผมครับครับ
เจ้ายินดี
ค่ะ
ขอบคุณครับ
จัดนักเจ้า
ถ้าหลังจากนั้นก็ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะแล้วดิฉันจะทานแล้วค่ะ แหมไม่ค่อยเลย
ลุยแล้ว
ลุยเลยเอ้า
ลุย
ข้อทางน่ากินแล้วเนี่ย
อืม
อันนี้ลำเจ้า
รับตลอดเลย
ลำเจ้า
ลำภาคเหนือภาคกลาง
ลำหมดทั่วประเทศเลยค่ะ
ฮะ
เป็นไงไหมสำราญไหม
อืมสำราญเลย วันเนี้ย ได้แบบไปเรียนรู้ความมีสาระนะคะอื
อือหือแต่เรื่องไร้สาระนี่เยอะกว่าจะมีสาระนะครับ
ม แล้วก็ได้กินอาหารอร่อยอร่อยแบบไม่รู้จักเลยอ่ะอาหารแปลกๆอืม
แต่อาหารดีมากเลยแต่ที่สงสัยอยู่เนี่ยไอ้ไอ้นี่มันใครเนี่ย
อ้าว ฉันลาเธอไปแล้วนะจ๊ะ
เออลาไปแล้วที่กลับมาอีกเหรอเนี่ย
เจ้านางเธอ
เจ้าถิ่นเจ้า เจ้านางคนงามเจ้าถิ่นเจียงใหม่
อื
คุณสองคนน่ะกะมาเนี่ยอย่างเนี่ยเจียงใหม่เนี่ย
ม
แหมก็ต้องมาเยือนมาปิ๊กหน่อยนึงมันจะได้แบบว่า
อ้า วมาปิ๊กปิ๊ก
มาแอวเมืองเหนือ
ปิ๊กปิ๊ก
แหมมาปิ๊กปิ๊กเดี๋ยวคนเหนือ
เออมามาปิ๊กปิ๊กได้อย่างใดมาแล้วต้องอยู่ตลอด
เอ้า
ติดใจเจียงใหม่แล้วมันก็เจ้า
อย่างนี้ต้องหาสาวๆเชียงใหม่กันจ้า
โอ้เชิญกับเจ้า
ไปเดี๋ยวหมดเวลาแล้ว
สาวเจียงใหม่งามนะเจ้ากับข้าวก็ลำบรรยากาศก็ดี
เออ โอเคโอเค
จ้าจ้า
เจ้าเจ้า <laughs> อย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่าอยากชมรายการย้อนหลังของเราค่ะเข้าไปดูได้ที่
ดับเบิลยู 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 ดอท One77TV ดอท คอม ครับ
หรือ search ด้วย YouTube นะคะใช้คำว่า One77TV ค่ะ
ตอนนี้หมดเวลาแล้ว
ค่ะ
นะครับสงสัยเราต้องลาท่านผู้ชมแล้ว
ก็ ลาท่านผู้ชมก่อนนะคะ
เจอกันหน้านะครับวันไหนก็
ดูว่าเราจะพาไปเที่ยวไหนกันอีกนะ
เออโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แหมอะไรปิ๊กปิ๊ก
อ้าวไม่รู้เหรอกรรมพี่อัศนีวสันต์มีปิ๊ก
นั่นมันคนละปิ๊กแล้ว
ถ้ามาอยู่เนี่ยนะต้องดูแลเจ้าถิ่นต้องเอาใจ
คนละปิ๊กเหรอ
อ้าวตก
อ๋อ
เจ้าถิ่น
ตกลงดูแลเจ้าถิ่นอ้าวไม่ใช่เจ้าถิ่นดูแลเราเหรอ
เจ้าถิ่นดูแล
ปกติมันชอบเสียบไง
หืมจะเป็นดาร
เอา
เออ
า
ขามาเรื่อยในละเจ้า
ละละ อ๋อจะเลื่อย
หาหมอ
จะเลื่อยขาหมู